โหลครับทุกคนใครที่เปิดมาดูคลิปนี้นะครับผมแม่งไม่ไม่ได้ว่ะทุกคนนี่แบบ ทำมาทั้งหมดคือแบบ พยายามให้ทุกคน โฟกัสที่ผมนะเว้ยแบบเออดูว่าผมอะมีคุณภาพมากแค่ไหนนะครับ ในการเล่นเกมต่างๆนะครับเพื่อนๆแต่สิ่งที่ได้มาแม่ง แม่งไม่เข้าผมเลยอะไอ้เหี้ย คือผมแทบไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับคือไม่รู้จะบอกยังไงนะแต่แบบ ไอ้เหี้ย แม่งไม่มีใครทำให้ผมซาบซึ้งได้เลยอ่ะผมอยากน้ำตาซึม อยากแพ้ผมแม่งก็ไม่แพ้เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยแบบคือเล่นเกมอะไรผมก็ไม่แพ้อะเพื่อนๆ คือเกมทุกเกมที่ผมเล่นนะผม ชนะหมดทุกเกมเลยอ่ะแม่ง บางทีก็ปวดหัวว่ะแต่อย่างเช่นวันเนี้ย คือเนี่ยผมเล่นฟีฟ่าใช่ป่ะเนี่ยตอนเนี้ยเออผมกำลังเล่นฟีฟ่าอยู่นะครับแล้วทุกคนก็กำลังจะดูผมอยู่อ่ะ ผมแม่งอยากร้องไห้คาคาแบบคา cast เกมแล้วกูอยากร้องไห้อ่ะ อืมช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ ใครก็ได้ช่วยให้กูร้องไห้หน่อยได้ไหมขอแบบขอแบบจุกจุก อืม กูก็ชนะเหมือนเดิมอ่ะเออเอาไงดีอ่ะเอาไงจะไปชนะวะ อืม วันนี้ก็มาอยู่ในเกมฟีฟ่าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆคือวันนี้ก็จะไม่แบบจะไม่มีแพ้เลยนะเออ อย่างลูกเลย เอออย่างต่ำเลยอย่างลูกเฮียของกูเนี่ยสงสัยอยากยิงแล้วอ่ะเออมันเห็นปะสปิริตในตัวผมแม่งแข็งแกร่งแค่ไหนเพื่อนๆมันอยากแบบอยากชนะไม่ไหวแล้วอ่ะเออมือมันสั่นๆดิ๊ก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 เนี่ยไม่ได้แดกเหล้าเยอะนะ อันนี้คือแบบ มือสั่นแบบ หืมพร้อมจับเมาส์คีย์บอร์ดเลยนะเออพร้อมที่จะชนะขอบคุณนะครับสองข้างเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะขาดแล้วไม่มีเฮียอะไรทำให้พวกมึงดูเลยนะ <laughs> ตัด โอเคมาเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าคลิปที่แล้วผมเอาแบ็คแฮมไปก็แบ็คแฮมก็ อาจจะเกือบทำประตูได้แต่ก็ยิงเข้าอะครับเพื่อนๆไปย้อนดูกันได้นะครับเพื่อนๆกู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 ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิป มาเดี๋ยวดูคลิปนี้นะครับผมจะยิงแม่งได้หรือเปล่านะครับแบ็คแฮมเนี่ยไอ้เหี้ยซื้อมาเนี่ยก็คือแบบอยากแพ้ อยากร้องไห้อยากน้ำตาซึมอยากนั่งงอมไอ้เหี้ย ช่วยกูทีแม่งเอ้ยผมไม่เคยงอมเลยอะครับ ช่วยผมให้งอมงอมหน่อยได้ไหมครับแบบโอ้ยเอาให้หัวร้อนวิ่งเหี้ยวิ่งสัตว์อะไรเงี้ยเออช่วยหน่อยได้ปะ อืมอุ้ยอุ้ยอะไรอะตะกี้มันให้อะไรผมมาวะการ์ดอะไรอะ ตำนานเหรอตำนานบวกเจ็ดเหรอ เอ้ยตำนานร้อยเจ็ดเหรอหรือว่าไงทำไมมองไม่เห็นการนั้นหรอวะไปไหนละ เอ่อการนั้นอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงตำนานร้อยเจ็ดหนึ่งชิ้นให้ฟรีเหรออืมเปิดเลยปะ หรือว่าเปิดบวกห้าก่อนเอาไงดีครับทุกคนคนเก่งแม่งก็แจกแต่ของดีๆมาให้ว่ะโอ้โหแจกไม่ดีไม่ดีมาให้หน่อยได้ไหมวะมาร์กลิดไปบวกห้า ไอ้ลูก จัดโชว์เขาหน่อยดิแม่ง เออเฮียกระโปกเห็นปะ ผมขอตัวกระโปกมันก็ให้ผมเห็นไหมโหดปะ เออเนี่ยอันนี้ขอบวกแปดแบบ ซี เอ พี ได้ไหม
Nope.
มันก็น่าจะให้บวกแปดผมนะครับบวกแปด ซี เอ พี อะไรเงี้ยเออบวกเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหกร้อย บวกเจ็ดเห็นป่ะหกร้อยสิบสองล้าน ก็เปิดเลยละกันเดี๋ยวดูเลยละกันว่าจะได้ตัวอะไรอะครับผม เนี่ยดูด้วยตัวอะไรก็ว่ากันมาครับผมไม่ว่ากันนะครับ เป็นไงล่ะครับผมเออดิเฮียไข่ทิ้งนะเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะเดี๋ยวลงแรงให้พวกมึงได้ดูเลยว่ากูเก่งแค่ไหนลงแมตช์ไม่เคยแพ้ทุกรอบเดี๋ยวรับรางวัลก่อนนะครับเป็นแบบขวัญใจก่อนรับรางวัลรับเงินก่อนช่วงนี้หิวเงิน มาเฮียลงเลยลงเลยพูดเยอะแล้วยัดแม่งเอ้ยแบ็คแฮมกูเนี่ยร้อยสิบเก้ายังไม่เวลห้าเลยแบ็คแฮม ไม่เป็นไรนะครับ เวลสามร้อยสิบเจอเวลสองร้อยสี่สิบห้านะครับเพื่อนๆคะแนนผมเยอะกว่าแสดงว่าผมก็ต้องชนะนะครับ กูตีตัวอย่างเงี้ยเลยนะเออ ใครจะไปวัดฝีมืออะไรเงี้ยเดี๋ยวคนไทยด้วยมาเดี๋ยวยิงยับเลยมา กูบอกเลยกูกดยับอะมาต่อเวลาไว้น้องต่อไหมต่อไหมต่อไหมไม่ต่อแพ้นะบอกไว้ก่อนนะไม่ต่อแพ้นะอ่าท้าทายอำนาจมืดกูจัดให้ครับ เดี๋ยวกูจัดให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูจัดให้ เย้บวกแปดไอสัตว์เอ้ยแววแล้วกู เอ้ยเจอว่าโหดกว่านี้ยังเจอมาแล้วเลยเว้ยเมามือสั่นแล้วไม่ไหวแล้วอู้ อู้องเข้าแล้วไอ้เหี้ย มาไอ้เหี้ยมา วัดกูหน่อยมาเป็นไงมา แบบขอตึงๆเลยได้ปะน้อง เดี๋ยว พี่ของตึงเลยนะ พี่ของตึงเลยโอ้โหลูก เย้ มา ขอแบบ เปิดคุณลุกไวเลย ซัดไปหาย เฮ้ยเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอว่าบวกแปดทั้งทีมเนี่ยมึงซื้อมาปะเนี่ย ผมก็บอกเลยว่าผมเนี่ย โอ้โหมือแม่งกระดิกไม่ไหวแล้วมันอยากยิงไม่ไหวแล้วอ่ะเพื่อนๆไอ้เหี้ยมือผมแม่งมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันอยากยิงแบบอยากยิงมากๆแล้วอ่ะเข้าใจปะเออ เดี๋ยวดูดูอีกลูกนึงเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ ขอตึงๆหน่อยได้ปะ พอดีผมอยากตึงอะครับ ช่วยทีจัดให้ที จัดให้ทีตึงอะจัดให้ที โถ่เอ้ยชิวๆเลยเนี่ยหลบซ้ายหลบขวาเนี่ยเดินหน้าเดินหลังตรงเนี่ย อุ้ยเชี่ย แม่งจัดให้ผมทีดิ อุ้ยเฮียชิบหายแล้ว เออโดนคาน ประตูกูหนึบไหมล่ะมึงงงงงงงไอ้เฮียงงกูงงเฮียมันไม่เข้าได้ไงวะ เออ หลุดไปโลก หลุดไปโลก เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย ไหลโลกไหลโลก ขอบใจขอบใจทีหลังไม่ต้องนะ หายไป แบบ อะไรวะแบบ ไม่ได้ทำอะไรก็เข้าแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูงงว่ะเฮ้ย โอ้เหี้ย เฮ้ยตะกี้แบบ ก็อยากให้มันบ้างอ่ะเออผมก็เล่นแบบ โอ้ยเหี้ยเปิดไปไหนวะ <laughs> เปิดไปไหนเนี่ยฮะหน้าวัด ขอบใจนะทีหลังไม่ต้องนะ ขอบใจน้องที่หลังไม่ต้อง ส่งมาทำไมเนี่ยเออ โอ้ยโหย มึงเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วกูบอกเลย แบ็คแฮมกูยืนหลังนู่นกูเปิดให้แบ็คแฮมกู วิ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง จะวัดกับกูเหรอหืยากหน่อยนะ ครึ่งแล้วมึงครึ่งแล้วไงมึงเออเออดิเออดิเออดิโดนแย่งง่ายๆเลย อะไรอะไรโลก อะไรโลก เนี่ยแหละมึง ของจริงก็อย่างเงี้ยแหละมึงก็ดูเอาละกันว่าใครยิงได้อ่ะ มาดิยุงกัดตีแล้ว เออดิคนไทยเนี่ยกูยิ่งชอบเลยอ่ะเจอคนไทยเนี่ย ต่างชาติไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคนไทยไม่ตึงมือว่ะเว้ย อุ้ยเยสามสองมึงจะตามติดอย่างงี้กูไม่ได้นะตามหนึ่งลูกกูอะ บอกเลยรู้เรื่อง อุ้ยเกือบรู้เรื่องแล้วมึง เขาส่งกันอย่างนี้น้อง อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูก ไหลลูก ไหลลูกอือแบงค์แฮมกูยิงเข้าไปยังวะ ยังไม่เข้านี่วะ เออสวย มองไปลูก ส่งไปส่งไปลูก อะไรลูกอะไรลูกหืม แบ็คแฮมกูวิ่งไปลูก วิ่งไปลูก วิ่งไปลูกเมสซี่ ส่ง อุ้ย เหี้ยเบียดสู้เขาไม่ได้เว้ย เขาบวกแปดไอสัตว์ เออ มาดิ เออ เออวิ่งไปลูก ยาวมึงโดนกูยาวมึง โอ้ยเอ็มบัปเป้ไม่ค่อยรู้งานเท่าไหร่นะครับหรือว่ามันจะส่งให้ ไม่เป็นไร อุ้ยฟาวดิเออให้มันได้อย่างงี้ดิลูก วิ่งเหี้ยเด้งไอสัตว์เอ้ย มึงเกือบแล้วมึง นี่กูส่งให้ตัวนี้ ส่งเรียบร้อย สี่สอง ทำไมเข้าแบบงงๆเออเออคมคมมาอ่ะเพื่อน ทำไมมันคมยังอ่ะเพื่อน งงไอ้เหี้ยงง โอ้ยล้ำหน้าบ่อยนะมึงไงกรรมการเนี่ยไอ้เหี้ย ตาหรือเยี่ยวเนี่ย อะไรอะไรส่งให้ใครนี่มึงดูกูนี่ นี่สัตว์ของจริงวิ่งยาวเลย เหี้ยวิ่งไม่ให้ประตูนี่สัตว์สกัดแม่งขอบใจลูกเอ้ยโหไอ้เหี้ยมึงรีบยิงไปไหนเนี่ยเออปี๊ดปี๊ดแล้วมึง ไงล่ะโดนไปดิลูกร้องอาร์คร้องอีกไปดิมึงอะ เจอกูไปดิร้องไห้เลยเหี้ยเสือร้องไห้เข้าสิงดิเหี้ย โอเคคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าไม่พูดอะไรมากแล้วกันกูไม่เป็นพูดแล้วพูดมึงไง โอเคใครรับชมถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะครับผมอย่าลืมกดนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะผมก็ชนะทุกเกมทุกแมตช์อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆโอเค
Yeah.